ทำไมคนเป็นไทรอยด์จะต้องปรับพฤติกรรมการกินอาหาร ไปฟังคำตอบในคลิปนี้กันครับ อย่างแรกความสมดุลของไอโอดีน ไอโอดีนจำเป็นต่อการผลิตฮอร์โมนไทรอยด์ แต่ถ้าได้รับมากหรือน้อยเกินไปก็อาจจะส่งผลเสียครับ สอง จัดการอาการและน้ำหนักตัว ในไทรอยด์ต่ำ ระบบเผาผลาญจะช้าลง น้ำหนักจะเพิ่มง่าย ควรเลือกอาหารที่มีไฟเบอร์สูง ไขมันดี เช่น อะโวคาโด และถั่ว และอาหารที่มีโปรตีนสูง เพื่อช่วยควบคุมน้ำหนัก และเพิ่มพลังงานครับ ส่วนในไทรอยด์เป็นพิษ ระบบเผาผลาญเร็วเกินไป อาจทำให้น้ำหนักลดหรือขาดสารอาหาร ควรทานอาหารที่มีสารอาหารครบ และแคลอรี่เพียงพอครับ สาม หลีกเลี่ยงอาหารที่รบกวนไทรอยด์ โดยเฉพาะในคนที่เป็นไทรอยด์เป็นพิษและมีอาการใจสั่นหรือนอนไม่หลับ ควรจะต้องหลีกเลี่ยงพวกคาเฟอีน หรือแอลกอฮอล์ครับ สี่ ป้องกันภาวะแทรกซ้อน การกินอาหารที่มีไขมันสูง หรือน้ำตาลสูงเกินไป อาจเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคหัวใจหรือโรคเบาหวาน ซึ่งคนที่เป็นไทรอยด์ก็จะมีความเสี่ยงสูงอยู่แล้วครับ ใครเป็นไทรอยด์แล้วปรับพฤติกรรมการกินแบบไหนบ้าง คอมเมนต์มาคุยกันนะครับ